คุณผู้ชมครับ ผู้ชายสองคนนี้เขาไม่ถูกกัน ไม่พูดกัน อืม แล้วเขาคิดอะไรกันอยู่
อ้าว สวัสดีคุณ นัก นักเทนนิสใช่ไหม
จำจำไม่ได้ ดอนสีชังเว้ย
อ๋อ สวัสดีผมผมจิมมี่ครับจิมมี่เดอะร็อกเก็ต ได้ข่าวว่าคุณเป็นนักกีฬา ระดับโลก จริงเหรอ
จริงสิตีไปแล้วทั่วโลก
ระดับโลกจริงหรือเปล่ามาเลเซียคุณเคยไปไหมบรูไนอ่ะผมไปมาหมดแล้ว
โอ้ ไอ เอ อี ซี ทัวร์ ผมไปไปแล้วถึงเยอรมัน
ประเทศเยอรมันเลยเหรอ
เยอรมันตะวันแดงไม่บ้า
เขามีแต่เยอรมันตะวันตกตะวันออกแล้วเขารวมกันแล้วด้วยไม่มีแดง
ดูไม่ออกเลยมันยิงมุกหรือเปล่า
เอาเป็นว่าก็ ยินดีที่ได้รู้จักแล้วกันนะครับ คุณ แดน อะไรนะ
ทำเป็นจำไม่ได้ดอนสีชัง
อ๋อคุณดอนสีชังครับ
ก็ยินดีที่รู้จักครับ จอนนี่
อ๋อ ผมจิมมี่ จิมมี่เดอะร็อกเก็ต โอเค แฟร์แฟร์